ไปกินน้ำแล้ว เล่นกัตบัดพอแล้วคราวนี้ เรือเล่นกัตบัดพอแล้ว ไปแทะกินแล้วมั้งน่ะ มันกินไม่ได้เฮ้ย <laughs> มันกินไม่ได้นะ เฮ้ย มันกินไม่แทะไม่ได้ แทะไม่ได้ จะแกะกินอย่างเดียวเลย พารวย กินไม่ได้พารวย พารวย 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 อุยตาย พารวย อันกินไหนที่ไหน โอ้ย